สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูมีสมบัติของเลขยกกำลังที่สำคัญอีกหนึ่งสมบัติ นั่นก็คือการหารเลขยกกำลังนั่นเอง ซึ่งนะคะการหารเลขยกกำลัง ก็จะทำคล้ายๆกันกับการคูณเลขยกกำลัง คือ 1 นักเรียนต้องทำฐานให้เท่ากันก่อน ถ้าฐานเท่ากันแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยค่ะ ซึ่งในการทำการหารเลขยกกำลังนี้ คุณครูก็มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนพิสูจน์กัน จะยากไหมคะ ไปพิสูจน์กันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียน EP นี้นะคะ จะเป็นนะคะการดึงนะคะสมบัติเลขยกกำลังหนึ่งสมบัตินะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนกันก็คือ สมบัติการหารเลขยกกำลังกันนะคะ นักเรียนอาจจะได้เรียนนะคะใน EP ที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราจะคุ้นเคยกันแล้ว เพราะฉะนั้นใน EP นี้นะคะ คุณครูจะมีแบบทดสอบนะคะ ทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ จะมีแบบทดสอบที่ยากและง่ายแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรานะคะมาทบทวนสมบัติการหารเลขยกกำลังกันนะคะ สมบัติการหารเลขยกกำลังนะคะ เมื่อ a แทนจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 m และ n เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้น a กำลัง m หาร a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะนักเรียน ข้อที่ 1 10กำลัง 5 หาร 10กำลัง 2 ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย จะได้เป็น 10 ยกกำลัง 5 ลบ 2 ตอบ 10กำลัง 3 ค่ะ ข้อที่ 2 1.5 กำลัง 7 หาร 1.5 เท่ากับ 1.5 ยกกำลัง 7 ลบ 1 เท่ากับ 1.5 ยกกำลัง 6 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ลบ 2 ยกกำลัง 12 หารลบ 2 ยกกำลัง 5 นะคะ ฐานเหมือนกันแล้ว เอา 12 ลบ 5 ตอบลบ 2 ยกกำลัง 7 นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 125 คูณ 5 กำลัง 4 นะคะ หารด้วย 5 ยกกำลังลบ 7 คูณ 5 ยกกำลัง 2 ในรูปเลขยกกำลังค่ะนักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า ฐานเป็น 5 และมีตัวไหนคะที่หน้าตาไม่เหมือนเพื่อน ก็คือ 125 นั่นเองนะคะ เราจะทำ 125 นะคะ ให้เป็นฐาน 5 ได้โดย ได้เท่ากับนะคะ 5 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะคะ คูณ 5 ยกกำลัง 4 หารด้วย 5 ยกกำลังลบ 7 คูณ 5 ยกกำลังลบ 2 นะคะ เท่ากับนะคะ 5 กำลัง 3 บวก 4 นะคะ ส่วนด้วย 5 ยกกำลังลบ 7 บวกลบ 2 นั่นเองค่ะ 5 กำลัง 3 บวก 4 เท่ากับ 5 กำลัง 7 ส่วน 5 ยกกำลังลบ 7 บวกลบ 2 ได้ 5 ยกกำลังลบ 9 ตอนนี้นะคะฐานเหมือนกันนะคะ หารกันให้นักเรียนนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้ 5 ยกกำลัง 7 ลบลบ 9 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ลบลบ 9 ลบกับลบชนกันแบบนี้จะกลายเป็น 7 บวก 9 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 5 ยกกำลัง 16 นั่นเองค่ะนักเรียน เราไปเริ่มแบบทดสอบข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ 2 กำลัง 8 หาร 2 กำลัง 5 มีค่าเท่ากับข้อใด คุณครูมีช้อยให้นะคะ 2 กำลัง 8 กับ 2 กำลัง 5 ฐานเหมือนกันไหมคะ ฐานเหมือนกันนะคะนักเรียน เราดำเนินการยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ให้นะคะนักเรียนนำเลขชี้กำลังมา ลบกันได้เลย ได้ 2 ยกกำลัง 8 ลบ 5 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 2 กำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนตอบข้อที่ 4 นะคะ 8 ข้อที่ 2 ค่ะ 64 นะคะ หาร 2 ยกกำลัง 6 มีค่าเท่ากับข้อใด ตัวหนึ่งเป็น 64 ตัวหนึ่งเป็น 2 ฐานเหมือนกันไหมคะ ฐานไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถทำ 64 เป็นฐาน 2 ได้ไหมคะนักเรียน ทำได้ค่ะ 64 ทำให้เป็นฐาน 2 ได้ 2 ยกกำลัง 6 นั่นเองค่ะ หารด้วย 2 กำลัง 6 ฐานเหมือนกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้ 2 ยกกำลัง 6 ลบ 6 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 0 นั่นเองค่ะ 2 กำลัง 0 ของเรามีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 นะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 ลบ 2 ยกกำลัง 3 คูณลบ 2 ยกกำลัง 5 หารด้วยลบ 2 ยกกำลัง 6 มีค่าเท่ากับข้อใด ข้อนี้นะคะฐานเหมือนกันหมดแล้วก็คือลบ 2 นะคะ นักเรียนสามารถดำเนินการได้เลย ก็คือลบ 2 กำลัง 3 คูณลบ 2 กำลัง 5 ฐานเหมือนกันนำ 3 กับ 5 บวกกันได้เลยค่ะ แล้วส่วนด้วยลบ 2 ยกกำลัง 6 3บวก5เป็นลบ2ยกกำลัง8นะคะส่วนด้วยลบ2ยกกำลัง6นั่นเองนะคะ ถ้าหารกันอยู่นักเรียนก็เอา8กับ6มาทำอะไรกันคะลบกันนะคะได้ลบ2ยกกำลัง2ลบ2ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ4ตอบข้อ4นั่นเองค่ะ ข้อที่4 125คูณ5กำลัง2คูณ5กำลัง4มีค่าเท่ากับเท่าใดเหมือนเดิมเลยค่ะ125เราหน้าตาให้เหมือนคนอื่นอีกแล้ว แต่เราสามารถนะคะทำ125ให้เป็นฐาน5ได้โดย ได้5ยกกำลัง3นะคะบวก2นะคะส่วนด้วย5ยกกำลัง4นั่นเองเท่ากับ5ยกกำลัง5ส่วนด้วย5กำลัง4ก็นำ5กับ4มาลบกันได้เลยค่ะตอบ5ยกกำลัง1หรือ5กำลัง1มีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะตอบข้อที่3นะคะ ข้อที่5นะคะนักเรียน 0.2 กำลัง4คูณ 0.2 กำลัง7ส่วนด้วย 0.2 กำลัง6คูณ 0.2 กำลัง8มีค่าเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ ไม่ยากนะคะเพราะฐานเป็นไงกันคะ ใช่แล้วค่ะฐานเหมือนกันหมดเลยคือ 0.2 เพราะฉะนั้นนักเรียนดำเนินการได้เลยค่ะได้ 0.2 ยกกำลัง4บวก7ค่ะส่วนด้วย 0.2 ยกกำลัง6บวก8ค่ะเท่ากับ 0.2 ยกกำลัง11ค่ะนักเรียนส่วนด้วย 0.2 ยกกำลัง14ค่ะ ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยได้ 0.2 ยกกำลัง11ลบ4เท่ากับ 0.2 ยกกำลังติดลบ3เพราะฉะนั้นนะคะกำลังติดลบเราจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเสมอนะคะได้เป็นเศษ1ส่วน 0.2 ยกกำลัง3ตอบข้อที่2นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่6นะคะ a นะคะยกกำลังนะคะ ลบ2คูณนะคะ a นะคะยกกำลัง6นะคะคูณ a ยกกำลัง10ส่วนด้วย a กำลัง5คูณ a ยกกำลัง7มีค่าเท่ากับข้อใด คุณครูมีช้อยให้4ช้อยนะคะวิธีการทำนะคะข้อนี้ฐานก็เหมือนกันหมดเลยคือ a นะคะไม่ยากนักเรียนก็นำเลขชี้กำลังดำเนินการได้เลยค่ะได้เป็น a ยกกำลัง2บวก6บวก10ส่วนด้วย a ยกกำลัง5บวก7ค่ะ a ยกกำลัง2ลบ2บวก6มีค่าเท่ากับ4 4บวก10มีค่าเท่ากับ14นะคะส่วนด้วย5บวก7นะคะคือ12นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ นะคะฐานของเราคือ a ยกกำลังนะคะ14หารด้วย a ยกกำลัง12นะคะนักเรียนสามารถนำเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยได้เป็น a ยกกำลัง14ลบ12เหลือ a ยกกำลัง2นั่นเองค่ะคำตอบที่ได้คือข้อที่2นะคะ ข้อต่อไปข้อที่7ค่ะ 2a กำลัง9คูณ 3a กำลัง5คูณ 4a กำลังลบ4ส่วนด้วย 12a ยกกำลัง7มีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีการทำนะคะข้อนี้มีฐานเป็น a ค่ะแล้วก็มีนะคะเลขที่เป็นค่าคงที่หน้าตัวแปรด้วยนะคะนักเรียนลองดูนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็นำนะคะจำนวนเต็มนะคะที่อยู่หน้าตัวแปรมาคูณกันได้เลยก็จะได้เป็น2คูณ3คูณ4นะคะส่วนด้วย12นะคะส่วนนะคะ ตัวที่เป็นเลขยกกำลังก็คือจะมี a กำลัง9คูณ a กำลัง5คูณ a กำลัง4ฐานเหมือนกันแล้วนะคะนักเรียนนำ9บวก5ลบ4ได้เลยค่ะส่วนด้วย a ยกกำลัง7นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นนะคะ2คูณ3เป็น6 6คูณ4เป็น24 24หาร12เหลือ2นั่นเองค่ะส่วน a กำลัง9นะคะบวก5เป็น14 14ลบ4เหลือ10นะคะหารด้วย a ยกกำลัง7นั่นเองค่ะ นักเรียนก็นะคะนำนะคะ a ที่เป็นกำลัง10นะคะหารด้วย a กำลัง7นะคะ นำเลขยกกำลังมาลบกันได้เลยก็จะได้เป็น a ก็จะได้เป็นนะคะ2นะคะคูณกับ a ยกกำลัง10ลบ7นะคะข้อนี้ตอบ2นะคะคูณ a ยกกำลัง3นะคะคำตอบที่ได้คือข้อที่4ค่ะ ข้อต่อไปกันนะคะ ข้อที่8นะคะ3กำลัง2คูณ3ยกกำลังลบ7คูณ81นะคะส่วนด้วย3กำลังลบ5คูณด้วยนะคะ243สังเกตไหมคะว่า81กับ243หน้าตาไม่เหมือนเพื่อนอีกแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาแปลง81กับ243กัน แปลงให้เป็นฐาน3นะคะเพราะฉะนั้น81นะคะแปลงให้ได้ฐาน3คือ3กำลัง4ส่วน243แปลงให้อยู่ในรูปฐาน3ได้3กำลัง5นะคะตอนนี้ฐานเหมือนกันหมดแล้วคือ3นะคะเราดำเนินการได้เลยค่ะคือ3นะคะกำลัง2ลบ7บวก4ส่วนด้วย3ยกกำลังลบ5บวก5นะคะ นักเรียนคะ นักเรียนดูนะคะ3ยกกำลัง2ลบ7บวก4ได้3ยกกำลังติดลบ1ส่วนด้วย3ยกกำลัง0ซึ่ง3นะคะยกกำลัง0ของเรามีค่าเป็น1นะคะข้อนี้จึงเท่ากับ3ยกกำลังลบ1กำลังติดลบเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ1ส่วน3คำตอบที่ได้คือข้อที่1ค่ะ ข้อต่อไปค่ะข้อที่ 9 m ยกกำลัง 3n บวก2คูณ m ยกกำลัง 4n บวก7ส่วนด้วย m ยกกำลัง 5n บวก3นะคะข้อนี้ไม่ยากนะคะนักเรียนเพราะฐานเป็น m เหมือนกันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะสามารถนำนะคะเลขชี้กำลังมาดำเนินการได้เลยนะคะจะได้เท่ากับนะคะ m ยกกำลัง 3n นะคะบวก 4n นะคะคูณด้วย m ยกกำลัง2บวก7ส่วนด้วย m ยกกำลัง 5n บวก3 3n บวก 4n เป็น 7n ค่ะ2บวก7เท่ากับ9ค่ะนักเรียนส่วนด้วย m ยกกำลัง 5n คูณ m ยกกำลัง3นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็นำนะคะ m ยกกำลัง 7n นะคะลบ 5n ค่ะเพราะ m ยกกำลัง 7n กับ m ยกกำลัง 5n มันหารกันอยู่นะคะคูณด้วยนะคะ m ยกกำลัง9ลบ3ค่ะ ได้นะคะ m ยกกำลัง 2n ค่ะคูณ m ยกกำลัง6ค่ะคำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ m ยกกำลัง 2n บวก6ค่ะคำตอบข้อไหนคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนข้อที่2นั่นเองค่ะไม่ยากเนาะถ้าฐานเหมือนกันแล้วนะคะการดำเนินการของเราก็จะง่ายมากนะคะเราแค่นำเลขยกกำลังหรือเลขชี้กำลังมาบวกลบกันได้แค่นั้นเองอยู่ที่ว่ามันเป็นการคูณหรือการหารนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อที่10ค่ะข้อสุดท้ายของ EP นี้นะคะ 1.5 ยกกำลัง 6n ค่ะหาร 1.5 ยกกำลัง 2n ค่ะส่วนด้วย 1.5 ยกกำลัง 5n หาร 1.5 ยกกำลัง n นะคะ ครูก็มีช้อยให้เหมือนเดิมนะคะมีวิธีการทำคือนะคะนักเรียนข้อนี้นะคะสังเกตว่าเป็น 1.5 ยกกำลัง 6n หาร 1.5 ยกกำลัง 2n เป็นการหารเพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันคือ 1.5 นักเรียนเอา 6n กับ 2n ลบกันได้เลยค่ะ ส่วนด้วย 1.5 ยกกำลัง 5n หาร 1.5 กำลัง n เหมือนกันเลยค่ะฐานคือ 1.5 ให้นักเรียนนำ 5n กับ n ลบกันได้เลยค่ะ 6n ลบ 2n ได้ 1.5 ยกกำลัง 4n ค่ะ 1.5 ยกกำลัง 5n ลบ n ได้ 1.5 ยกกำลัง 4n ค่ะเพราะฉะนั้นจะเท่ากับ 1.5 ยกกำลัง 4n ลบ 4n เท่ากับ 1.5 ยกกำลัง 0 ซึ่ง อะไรก็ตามที่ยกกำลัง 0 แล้วตามสมบัติของเขาคือมีค่าเท่ากับ 1 ค่ะนักเรียนคำตอบที่ได้คือข้อที่ 2 นะคะ ใน EP นี้คือสมบัติการหาเลขยกกำลังซึ่งนะคะเราก็จะมีการดึงการคูณเข้ามาช่วยด้วยนะคะแล้วก็มีสมบัติของ a กำลัง0มีค่าเท่ากับ 1 อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะย้อนกลับไปดูกลับไปทบทวนได้เลยนะคะนักเรียน
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแบบทดสอบการหารเลขยกกำลังไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การหาเลขยกกำลังอย่าลืมนะคะ นักเรียนต้องแปลงฐานก่อน การแปลงฐานคือสิ่งที่สำคัญค่ะ ถ้าฐานเท่ากัน เราก็สามารถนำเลขยกกำลังมาลบกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สมบัติของเลขยกกำลังทั้ง 10 สมบัติ ถามว่ามีความสำคัญไหมสำคัญทุกข้อค่ะ แต่จะสำคัญกับข้อไหนบ้าง เราต้องวิเคราะห์นะคะ ยังไงก็กลับไปทบทวนเลยนะคะนักเรียน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ